สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้บุ๋มจะพา ทุกคนมาดูความดกของพริกนะคะ วันนี้เสียดายค่ะ มันหัก เราก็ดึงมันออกไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเมื่อวานบุ๋มเอาขี้ม้ามาโรย มันอาจจะโดนก็ได้เพราะว่า โรยขี้ม้าไว้ข้างล่างเต็มไปหมดเลยค่ะ พาทุกคนมาดูความดกของพริกนะคะ พริกดกๆ แดดอาจจะส่องแต่ไม่รู้ว่าจะตั้งไปทางไหนดีนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นพริก บุ๋มก็ไม่รู้ว่าพริกพันธุ์ไหนนะคะ ลูกมันเล็กๆ แล้วก็ดกมาก แล้วส่วนพริก แต่ก็เผ็ดมากเหมือนกันค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือพริก เขียวๆนะคะ ดกมาก ดูความดกค่ะทุกคน ก็คือบุ๋มจะพา มาอวดพริกนะคะ นี่ค่ะ ก็คือปีหน้านี้จะเอาพริกพันธุ์นี้ไว้ เพราะว่า ถ้าได้ขายนี่ก็คือกิโลดีมากเลยค่ะทุกคน พริกพันธุ์นี้จะสุกเร็วกว่าพันธุ์สีเขียวนะคะ จะออกเขาจะออกขาวนิดนึง แล้วเพราะว่า บุ๋มไม่ได้เพาะนะคะ ส่วนมากบุ๋มจะเพาะนี่ค่ะ พริกอันนี้ เพราะว่าเด็ดมาจากพี่สาว พี่สาวฮักกันนะคะ พี่พี่รักกันนะคะ นี่ค่ะ ก็คือบุ๋มจะเด็ดพันธุ์นี้มาเพราะว่าพี่แกปลูกได้ดกมาก แต่คือบุ๋มเวลาบุ๋มมาเพาะแล้วบุ๋มได้สายพันธุ์นี้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ แต่สีขาวนี่จะสุกเร็วนะคะ สีเหลืองสีเขียวนี่จะสุกช้า ส่วนปีหน้าบุ๋มก็จะปลูกพันธุ์สีขาวซะส่วนมากนะคะ ทุกคน นี่ดูค่ะ สุกแบบอลังการ นี่ค่ะ สุกเยอะมาก แล้วเขาสุกเร็วกว่าสีเขียวแล้วเขาก็ดกนะคะ แล้วพันธุ์ก็ใหญ่เท่ากัน แล้วก็เวลาถ้าเราขายนี่ก็ได้น้ำหนักดี คือเช้านี้บุ๋มไม่ได้รดน้ำนะคะ เพราะว่า ฝนจะเริ่มตกกลางคืนนี่ค่ะ ดูค่ะทุกคน ดูนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะดูเห็นหรือเปล่า นี่ค่ะ ตรงข้างกำแพงบุ๋มก็กำแพงบ้าน จะมีพริกสองสายพันธุ์ พันธุ์เขียว แล้วก็ อันนี้ก็พันธุ์ขาวมาหน่อย ก็ดกความดกนี่เท่ากันนะคะ แต่พันธุ์ขาวนี่เขาสุกเร็ว ไปดูอีกที่กันค่ะ อันนี้ก็คือข้างรั้วที่บุ๋ม ก็คือขุด เพราะว่ามันอยู่ข้างสระนะคะ ก็ปลูกเพื่อความสวยงาม นี่ค่ะ ขนาดต้น ขนาดต้นท่านเล็กๆนะคะ ยังแบบลูกดกมาก แต่ไม่รู้จะทันหนาวหรือเปล่า อันนี้ก็เพิ่งโตนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นพันธุ์สีเขียวค่ะ ผมจะเดินยังไงให้มันไม่ย้อนแสง นี่นะคะ ส่วนนี้จะเป็นพันธุ์ขาว ก็ดกเหมือนกันนะคะทุกคน นี่ก็อีกพันธุ์หนึ่ง ผมไม่รู้ว่าอันนี้พันธุ์ไหน เขาไม่เขียวไม่ขาว แต่ผมก็จะเก็บพันธุ์ไว้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านนู้นนะคะ ไปค่ะ นี่นะคะ พยายามหันกล้องให้ช้าที่สุดค่ะ ส่วนนี้ก็คือต้นนี้ก็คือผมไม่รู้ว่าพันธุ์ไหน คือเขาหงิกเขางอ ตอนแรกว่าจะถอนทิ้งแต่เขาดกก็ไม่เป็นไรเราก็เก็บเขาไว้ไว้ทำไว้ทำพริกป่นนะคะ นี่ค่ะพันธุ์สีเขียว พันธุ์สีเขียวก็เริ่มแดงแล้วนะคะ ดูค่ะ เริ่มแดงลูกเริ่มแบบเริ่มแก่ เริ่มแดงแล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน คือตรงนี้ผมจะปลูกใส่กระถางไว้ส่วนมากนะคะ เพราะว่าผมจะปลูกใส่กระถางแล้วผมก็เก็บใส่บ้านกระจกไว้ช่วงแรกๆนะคะ แล้วทีนี้มันพออากาศมันเริ่มโอเค ผมก็เอาออกมาตั้งไว้ใต้ต้นมะเดื่อ แล้วก็เอาพลาสติกกล่องพลาสติกคลุมนะคะ นี่ค่ะมันก็เริ่มแดงแล้วเหมือนกัน นี่นะคะ ดกมาก ดกจน ดกไม่รู้ว่าจะพูดยังไงอะค่ะ แต่ก็คือพันธุ์สีเขียวนี่เขาโตช้า ดูสิคะ ความดกของเขา คือพันธุ์สีเขียวนี่เขาแดงช้า คือไม่ใช่โตช้านะคะ เขาแดงช้า นี่ค่ะ ความดกนี่อลังการ ดกแบบ ส่วนนี้ก็ผมก็ไม่รู้ว่าบุ๋มได้มาจากไหน มีอยู่ต้นเดียวนะคะ นี่ค่ะทุกคน ก็ปลูกในกระถางนี้ก็ work มากนะคะ ถือว่าถ้าคนที่มีพื้นที่น้อยนะคะ ปลูกในกระถางนี่ก็ดีที่สุดนะคะ บุ๋มก็อะไรเยอะค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน กล้องกลับหน้า ให้ชมพริกแต่มาเห็นบุ๋มนะคะ นี่ค่ะก็คือ ในกระถางนี้ก็มันจะมียังไงล่ะ ประมาณสิบ สิบห้าเซน สิบห้าเซนถึงยี่สิบเซนนี้จะเป็นเศษใบไม้นะคะ แล้วก็จะเป็นเอ่อแล้วก็จะเป็นดิน ดินถุงผสม ดินในถุงผสมดินร่วนในในเอ่อในสวนเรานะคะผมก็จะขุดขุดขุดแล้วก็ผสมกัน ก็งามอย่างนี้ค่ะ ส่วนนี้ก็พันธุ์นี้ก็พันธุ์เหมือนกันกับต้นแรกที่ให้ดูนะคะ ดูเขาดกจนต้นเขาเอียงค่ะทุกคน อันนี้ก็ไม่รู้เขาได้มาพันธุ์ไหน เพราะว่าลูกเขาเขียวสั้น หรือว่าเขาจะกลายพันธุ์จากพันธุ์สีขาวนี้ มาเป็นสีเขียวนี้นะคะ ดูค่ะ ลักษณะลูกเขาคล้ายกัน นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนอันนี้มันพันธุ์นี้ ก็คือมันจะมีแบบ เพราะว่าบุ๋มเพาะ สองครั้งนะคะ เพาะครั้งแรกเดือนตุลา แล้วก็เพาะอีกทีหนึ่งเดือนเอ่อ เดือน เดือนมกรานะคะ มันก็จะดูได้ว่าถ้าเพาะตั้งแต่เดือนตุลานี่ ปลายเดือนตุลานี่เขาจะสุกแล้ว แต่เพาะมกรานี่ เนี่ยค่ะ เขายังอ่อน เขายังไม่แก่นะคะ เนี่ยค่ะ เขาเพิ่งเหมือนกับเพิ่ง เพิ่งเริ่ม แต่พริกพันธุ์นี้เขามาเร็ว นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาดูตรงนี้อีกนะคะ ผมอาจจะทำคลิปยาวไปหน่อยนะคะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้คือพริกที่เราเพาะช้า เพราะว่าใน เบลเยียมนี้อากาศ อากาศร้อนไม่เยอะนะคะ แค่สามเดือนเอง ที่ว่าร้อน หน้าร้อน นอกนั้นก็ฝนตกหนาว กันซะส่วนมากนะคะ นี่พริกที่ได้อีกพันหนึ่ง พริกที่ได้อีกพันหนึ่งนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าพันไหนว่าเราเพาะตอนไหน แต่ก็คือ มันติดมาสองต้น งามมากค่ะ คือเขามาเขาแดงเร็วมาก แล้วก็นี่ก็จะเป็นพันธุ์ขาวกับพันธุ์เขียวอยู่ด้วยกันนะคะ พันธุ์ขาวนี่คือเขาแบบ กิ่งเขาโน้มลงแล้วนะคะ เพราะเขาหนักมาก นี่ค่ะ ความดกของพริก นี่นะคะ ขนาดต้นน้อยนี่ก็แบบมหึมามาก นี่ก็เป็นพันธุ์เขียว นี่ก็พันธุ์เขียวลูกอ้วน บุ๋มอาจจะเอาพันธุ์นี้ไว้นะคะ เป็นแม่พันธุ์ แล้วก็พันธุ์ลูกสีขาว นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูขี้ม้าที่ผมไปขนมา สิบสอง กระสอบเมื่อวานนี้นะคะ ก็จะใส่ไว้อย่างนี้ก็คือให้ให้ ให้รากให้เขาทำความอบอุ่นให้ ตรงโคนต้นพริกนะคะ ค่ะ นี่นะคะ บุ๋มยังไม่ได้รดน้ำนะคะ เพราะว่าอากาศ ร้อนมาก เดี๋ยวเย็นนี้ฝนก็ตกค่ะ นี่นะคะสวนพริกน้อยๆก็ปีหน้าก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ก็คือ จะเริ่มแบบทำคลิปให้ทุกคนได้ชมเยอะๆนะคะ เกี่ยวกับการปลูกพริกปลูกผัก หรือ อะไรก็ได้นะคะ ถ้ามี นี่ค่ะก็จะเริ่มแล้วเพราะว่า หยุดทำคลิปมาสักพักหนึ่งช่วงที่แฟนเสียนะคะ ก็ตอนนี้เราก็กำลังใจที่เหลืออยู่ก็คือลูกนะคะ แล้วก็ครอบครัว นี่ค่ะ นี่นะคะ หากใครไม่มีสวน ก็ลองทำดูนะคะ <coughs> ปลูกใส่กระถาง ปลูกใส่ถังหรืออะไรก็ได้นะคะ ตั้งไว้แถวนอกบ้านนี่ค่ะ ก็ได้กินเหมือนกันนะคะ ผลผลิตก็ได้กินเหมือนกัน เพราะถ้าเกิดว่าเราพื้นที่น้อยเราก็ทำอย่างนี้นะคะทุกคน สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ